เป็นตากินบ่เฮ็ดง่ายๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ามาม่าต้มยำเฮานี่ล่ะจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้จ้ายิ้มสิมาเฮ็ดมาม่าต้มยำกุ้งกินแก้หนาวจ้ะพี่น้องอากาศเย็นเย็นจ้าพี่น้องจ้ามาตั้งหม้อกันจ้าพี่น้องจ้า มาจ้า น้ำเริ่มเดือดแล้วจ้าพี่น้องจ้ามานี่ยิ้มก็สิมาใส่ นี่เลยจ้า น้ำพริกเผาต้มยำจ้าพี่น้องนี่ยิ้มก็สิใส่เครื่องปรุงลงไปเลยจ้าใส่เครื่องปรุงไปเลย กินง่ายๆนี่แหละจ้า เดือดแล้วบาดนี้ ยิ้มก็สิเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการด้วยเบบี้แครอทนะจ๊ะ เราก็ใส่หอมขาวลงไปนำจ้าพี่น้องจ๋า จ้ะ มาจ้า แครอทกับหอมสุกแล้ว บาดนี้ยิ้มก็สิมาตีไข่ใส่ด้วยจ้ะ ใส่ไข่ไปนำจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่ไข่ให้น้ำเพิ่นนวลๆเนาะจ้ะ นี่จ้ะ พอน้ำนวลแล้วบัดนี้ก็สิใส่เส้นลงไปจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่มาม่าสองห่อเลยจ้ะ <laughs> ใส่มาม่าสองห่อเลยจ้ะ โอเคจ้ะ เคี่ยวลงไปโอเคจ้ะบาดนี้เราสิใส่ จุ้งลงไปค่ะ ใส่กุ้งไปจ้า นี่จ้ะ ใส่กุ้งลงไปแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปจ้ะบาดนี้ จ้ะ สุดยอดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ กลิ่นหอมดีขนาด ยิ้มสิเติมน้ำพริกเผาเข้าไปเติมน้ำพริกเผาเข้าไปน้ำพริกเผาก็สิแบบมีรสชาติหวานแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะก็สิแซ่บหอม มาเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ มากิน มาม่าต้มยำกุ้งนำกันจ้ะเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยจ้ะบ่ได้เฮ็ดยากเลยจ้ะพี่น้องจ้ะเติมผักลงไปนำเพื่อประโยชน์ ทางสารอาหารเนาะจ้ะมาจ้ะบัดนี้ก็สิใส่ ใบผักชีเรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ้ะแค่นี้จ้ะเฮ็ดกินง่ายๆเนาะจ้ะบัดนี้ปิดไฟแล้วเรียบร้อยยิ้มก็สิใส่น้ำมะนาวด้วยจ้ะเพราะว่ายิ้มอยากกินส้มๆนะจ้ะ นี่เลยจ้ะใส่น้ำมะนาวลงไป โอเคจ้ะพี่น้องจ้ะมาจ้ะบัดนี้ก็สิมาซีมแล้วจ้ะ อือหือจังซี่เลยจ้ะพี่น้องจ้ะส้มแซ่บขนาดโอเคจ้ะพี่น้อง โอเคเลยจ้ะพี่น้องจ้ะเบิ่งนี่จ้ะเป็นตากินบ่เฮ็ดง่ายๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะมาม่าต้มยำเฮานี่ล่ะจ้ะพี่น้องไปเฮ็ดกินเบิ่งเลยจ้ะ แซ่บขนาดจ้ะไปแล้วจ้าสาวยิ้มขอไปกินกันเด้อจ้าเอาไว้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เด้อจ้าสวัสดีจ้า